ตอนนี้ผมพาทุกๆท่านมาที่บริเวณเมืองใหม่ที่พระเจ้าอชาตศัตรูย้ายออกมาจากหุบเขาหลังจากที่ครองแคว้นมคธแล้วก็ทรงขยายพระราชอำนาจออกไปมากนะครับขยายดินแดนมากก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายเมืองออกมาแต่ที่ว่าย้ายออกมาเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นการย้ายครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นก็ย้ายไปที่ก็ย้ายไปที่บ้านปาริบุตรนะครับก็คือเมืองปัตตนะซึ่งซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐพิหารในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับเมืองปัตตนะก็ทราบดีว่าเป็นเมืองหลวงที่พระเจ้าอโศกท่านทรงปกครองอยู่ก็แต่ว่าในยุคย้อนไปสมัยหลังพุทธกาลประมาณสิบเจ็ดปีเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยก็ย้ายมามาที่เมืองปาตลีบุตรแล้วนะครับตอนที่สร้างเมืองใหม่ๆก็เรียกว่าที่ไปบุกเบิกเป็นสร้างเป็นหมู่บ้านปาตลีบุตรอยู่ตรงตรงนั้นใน มหาปรินิพพานสูตรนี้พระองค์ก็เคยพยากรณ์เมืองนี้ว่าจะเป็นที่แก้แห่งหอสินค้าแต่ว่าจะเกิดมีภัยขึ้นนะ ต่างๆนานาก็เป็นว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเดิมทีประวัติก็คงไม่ต้องพูดมากผมเคยเล่าใน อี พี กันก่อนนะรวมถึงเคยเล่าที่เมืองสาวัตถีด้วยก็เอาย่อๆว่าท่านก็คบมิตรชั่วนะก็คือคบกับพระเทวทัตและพระเทวทัตก็ยุยงให้ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดาขึ้นครองราชสมบัติแล้วก็สุดท้ายก็ทรงสำนึกได้ก็คือไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ สวนมะม่วงของหมอชีวกโกมารภัจนะครับ หลังจากที่กราบทูลลาพระพุทธองค์แล้วพระพุทธองค์ถึงกับตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรูองค์เนี่ยถ้าไม่ทรงกระทำปิตุฆาตนะจะมีดวงตาเห็นธรรมในที่นี้ทีเดียวเลยทีนี้ผมให้ท่านดูเห็นไหมเนี่ยคือที่เราเห็นนี่คือราชคฤห์เมืองใหม่คือใหม่ในยุคพระเจ้าอชาตศัตรูที่ทรงย้ายออกมาจากบริเวณในหุบเขามาอยู่นอกหุบเขานะครับก็เพื่อที่จะขยายวางแผนขยายพระราชอำนาจนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในหุบเขาอาจจะ มีจุดอ่อนยังไงก็ไม่ทราบได้ก็ทรงย้ายมาตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ราวๆพุทธปรินิพพานได้สิบเจ็ดปีก็ย้ายไปที่เมืองปาตลีบุตรอย่างอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับถ้าพูดถึงราชวงศ์ที่ปกครองในเมืองราชคฤห์เนี่ยในยุคสมัยพุทธกาลนี่นะครับก็คือตั้งแต่ก่อนพุทธกาลก็ก็ได้เคยกล่าวแล้วว่าในในยุคของมหากาพย์รามายณะเนี่ยราชาที่ปกครองที่เนี่ยชื่อว่าอัศวดีท่านเป็นพระบิดาของนางไกเกยีนางไกเกกีเนี่ยเป็นพระราชมารดาของท้าวพระรสส่วนท้าวพระรสนี่ก็คือเป็นปฐมกษัตริย์ในอุดมคติของคนอินเดียเลยนะครับที่เขาเรียกว่าเอ่อภารตชนภารตชนก็คือนี่แหละครับก็คือดินแดนของท้าวพระรสนี่เองนะครับแต่ว่าวงที่ปกครองเมืองราชคฤห์เนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็คือวงศรีสุนาคหรือไสสุนาคนะครับก็มีพระราชาที่
Okay.
ปกครองมาหลายพระองค์ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่ห้านะครับของวงศรีสุนาคส่วนพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่หกมีคำถามว่าพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ครองราชย์เมื่อไหร่ก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารแล้วขึ้นครองราชย์เนี่ยก่อนพุทธปรินิพพานแปดปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำสงครามน้อยใหญ่กับแว่นแคว้นต่างๆเพื่อขยายพระราชอำนาจนะครับขยายดินแดนซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับตีแตกกันแทบทุกเมืองนะครับสงครามใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือเอ่อกับแคว้นโกศลของพระเจ้าประเสนที่โกศลเพราะว่ามูลเหตุก็เกิดจากการแย่งกาสิคามซึ่งซึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยเรียกร้องคืนมาเนื่องจากเห็นว่าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นสินสอดน่ะซึ่งพระราชบิดาของพระเจ้าประเสนที่โกศลนี่มอบให้กับพระเจ้าพิมพิสารเพื่อเหมือนกับเป็นสินสอดรางวัลน่ะเป็นของกำนันน่ะที่ที่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ได้ได้รับน้องสาวของพระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยไปอภิเษกสมรสด้วยนะครับเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ในสมัยนั้น พอพระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าอชาตศัตรูทำปิตุฆาตอย่างเงี้ย นะครับพระเจ้าประเสนที่โกศลก็เลยคิดว่าไอ้หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านกสิคามเนี่ย ไม่ควรที่จะเป็นของพระเจ้าอชาตศัตรูเพราะว่าเนรคุณอย่างเงี้ยต้องเอากลับก็เลยยกทัพ ผัดลบกันนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะสุดท้ายแล้วก็พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ชนะก็จับพระเจ้าอชาตศัตรูไปเป็นตัวประกันแต่ว่าในที่สุดก็ยกลูกสาวให้แล้วก็คืนราชสมบัติของ แคว้นมคธให้นะครับหลังจากนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูก็ยิ่งใหญ่นะก็ได้ทรงย้ายเมืองออกมาข้างนอกเพื่อเตรียมกองกำลังแล้วก็สุดท้ายก็ย้ายไปที่เมืองปาตลีบุตรเพื่อคิดการใหญ่ในการที่จะรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งนะครับซึ่งสมัยเนี้ยทรงมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วแต่ว่าหน้าที่ของกษัตริย์ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับสงครามใหญ่ในครั้งหนึ่งในสมัยยุคพระเจ้าศัตรูก็คือการที่จะไปรวมเอาแคว้นวัชชีมาขึ้นกับมคธนะครับแต่ว่าแคว้นวัชชีนะ คือมีความสามัคคีกันมากนะครับพุทธองค์นี่ทรงเมตตามากทรงทรง บั้นปลายพระชนมชีพนี่ก็ทรงประทับอยู่ที่แคว้นวัชชีนั่นแหละครับเพื่อเพื่อที่จะเหมือนกับพระเจ้าอชาตศัตรูก็เกรงใจไม่กล้ายกทัพไปนะครับแต่ตอนหลังพระเจ้าศัตรูทราบว่าพวกแคว้นวัชชีเนี่ย มีพวกเจ้าลิชวีเนี่ยซึ่งเป็นกองกำลังสำคัญเนี่ยก็คือมีความสามัคคีกันมากพระเจ้าอชาตศัตรูก็เลยส่งวัสกาพราหมณ์นะไปไปยุแย่ยุแยงตะแคงรั่วให้เขาแตกความสามัคคีกันในที่สุดพระเจ้าอชาตศัตรูก็ ก็ยึดแคว้นนี้ได้สำเร็จก็เป็นไปตามพุทธพยากรณ์โดยประการทั้งปวงก็เรียกว่าพอพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วเนี่ยคือไม่ได้ทรงประทับอยู่เมืองเวสาลีแล้วเนี่ยก็พระเจ้าอชาตศัตรูก็ไม่เกรงอกเกรงใจแล้วครับก็กรีธาทัพเข้าไป ส่วนการสร้างเมืองใหม่ที่ปาตลีบุตรนั้นก็เดี๋ยวผมไปพูดถึงตอนที่ผมไปเมืองปาตลีบุตรแล้วกันนะก็คือปัตนะในปัจจุบันนั่นเองเมืองหลวงของรัฐพิหาร อันนี้ก็จะถือได้ว่าแคว้นมคธในยุคของ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยยิ่งใหญ่มาก พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยถ้าไม่ ไม่ทรงมีข้อที่มหาชนตั้งข้อรังเกียจว่ากระทำปิตุฆาตนี่นะ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าขยายแว่นแคว้นนี่ออกไปเยอะมากนะครับ แต่ด้วย วิบากกรรมที่กระทำคุรุกรรม หนักก็คือปิตุฆาตนะครับ แล้วก็ทำให้พระมารดาเสียพระทัยจนจนตรอมพระทัยสิ้นพระชนไปเนี่ยก็เกือบเกือบจะมาตุฆาตด้วยแหละ แต่ว่าเอานี้โอเคก็ผลกรรมที่ทำปิตุฆาตเนี่ย ก็ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะครับ ถูกพระอุภัยอุภัยภัทรราชโอรสปลงพระชน ก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยถูกลูกชายตัวเองนะที่เกิดวันเดียวกับที่ที่พระเจ้าพิมพิสารเอ่อ สวรรคตนั่นแหละครับ ลูกชายคนนี้แหละก็ปลงพระชนเพื่อชิงราชสมบัติ แล้วก็ถัดจากนั้นก็พระราชโอรสของกษัตริย์ วงเนี้ยก็ปลงพระชนพระราชบิดาเพื่อชิงราชสมบัติต่อไปเป็นลำดับลำดับลำดับ ก็คือพระเจ้าอุภัยภัททะเนี่ยก็ถูกพระโอรสมุนทิกะปลงพระชน แล้วเจ้ามหามุนทิกะก็ถูกโอรสอะไรต่อมีอะไรปลงพระชนก็แล้วก็นั่นก็ปลงพระชนไปเรื่อยๆโน่นครับจนถึงสมัยพระเจ้านาคธาตุนะครับพวกประชาชนเขาก็เลยทนไม่ได้แล้วนะกษัตริย์วงเนี้ยมันเป็นอะไรปิตุฆาตมาตลอดเลย ก็เลยพากันแบบล้มล้างราชบัลลังก์ก็เป็นอัน สิ้นสุดราชวงศ์ศรีสุนาคลงนะครับ แล้วก็จับพระเจ้านาคธาตุเนี่ยสำเร็จโทษเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของวงศ์ศรีสุนาคเป็นอันสิ้นสุดความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ศรีสุนาคตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ